วันนี้มาเจอกับปัญหาของ CRF 300L นะครับ ปัญหาที่เพิ่งได้เจอกับตัวนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยได้ยินคอมเมนต์มาบ้างแล้วนะครับ เกี่ยวกับ การมีปัญหาเรื่องเกียร์ครับขี่ๆไปแล้วแล้วเข้าป่านะครับ เกิดการกระแทกหรือว่าเกิดการใส่เกียร์ที่ผิดจังหวะเนี่ยนะครับ จะทำให้เครื่องยนต์ไม่สามารถเดินหน้าได้ คือไม่สามารถใส่เกียร์ได้เองนะฮะ ไม่ว่าจะใส่เกียร์เดินหน้าหรือว่าใส่เกียร์กลับหลังนะครับ ใส่เกียร์ low หรือว่าเกียร์สูงขึ้นไปเนี่ยนะครับ ไม่สามารถทำได้นะครับ วันนี้เจอกับตัวแล้วครับ ก็เลยจะนำปัญหานะครับที่เจอเนี่ยนะครับ มาบอกกล่าวเพื่อนๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดฝาคลัตช์พร้อม ๆ กันนะครับ เพื่อจะดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันมาจากสาเหตุอะไรนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เกิดเนี่ยมันไปเกิดตรงจุด ตรงชิ้นส่วนอะไรชิ้นไหนนะครับ เดี๋ยวหลังจากเปิดฝาคลัตช์แล้วเดี๋ยวจะมาติดตามกันต่อในคลิปที่2นะครับ
เก่งยังมั้ง เก่งไหม อันตุนไม่ต้องหางไง โอ้
ของโจอ่ะ
ไม่ว่าก็มักยูทูบเบอร์ ช่วงไหนวะ
ช่างเดชทุกอย่างรวมได้
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวต้อง ไปเดี๋ยวว่า
เคยไปแอบต่างเพื่อน
ก็หนักเรียนพี่เก่งจงเกน
ไม่รู้ใครทำนั้น
เอ็นกูปืนจนตอนนี้ก็ไม่รู้กู คอมเมนต์
ฮะ
กูปืนคอมเมนต์นะกูปืนเอาลึกจนต้นไหน
ว่างทำไมกี่คลิปที่ทำคลิป ไม่เป็นคลิปแก้ปัญหารถ นะครับ สรุปว่านะครับ ไอ้ ที่เกียร์มันไม่สามารถเข้าเกียร์ได้เนี่ยครับไม่ว่าทั้งเกียร์เดินหน้าแล้วก็เกียร์ถอยหลังไอ้เกียร์ ต่ำนี้ครับ เหยียบเกียร์ไปหน้าแล้วก็เหยียบเกียร์ขีดขาเกียร์กลับหลังนะครับ ไม่สามารถใส่ได้นะครับ สาเหตุนะครับ ตอนนี้เราเจอแล้วครับ สาเหตุที่มาที่เป็นไปอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่า ไอ้ ขาเขี่ยเกียร์เนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ตอนนี้ผมเปิดฝาคลัตช์แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะนำขา แกนเกียร์นะครับ แกนเกียร์ออกมาแล้วก็มันเป็นตัวเขาเรียกว่าขาเขี่ยเกียร์นะครับ ออกมาให้ดูกันนะครับ คือ นะครับ อันนี้เป็นแกนเกียร์นะครับ ตัวที่เสียก็คือตัวนี้ครับ ปากตัวนี้ครับเนี่ยที่อ้าสองฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ครับ มันอ้ากว้างกว่าเดิมมันเยินนั่นเองนะครับ คล้ายๆว่าเหล็กมันอ่อนนะครับ แต่ว่าต้องเกิดการกระแทกเกียร์อย่างแรงนะครับ ถ้าเกิดใส่เกียร์ปกติ ผมว่ามันก็คงไม่น่าจะเป็นอะไรครับ แต่ถ้าเกิดเจอกระแทกนะครับคันเกียร์ไปกระแทกพวกดินกระแทกพวกหินพวกนี้ครับ ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ ที่มันจะเยินออกแล้วก็ทางออกด้านข้างนะครับ ที่เกียร์สาเหตุที่เกียร์มันไม่เข้าเนี่ยเราไม่สามารถเหยียบเกียร์หรือว่า งัดเกียร์กลับหลังได้เนี่ยใส่เกียร์ไม่สุดนะครับ ลักษณะเหมือนใส่เกียร์ไม่เข้าอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเรามาดูร่องนี้ก่อนนะครับ ร่องนี้นะครับทำหน้าที่นะครับใส่เข้าไปปั๊บในเครื่องนะครับในเครื่องมันจะมีแกนอยู่นะครับแกนควบคุมนะครับก็คือเวลาเราเหยียบเกียร์ไปเดินหน้านะครับลักษณะเหยียบเกียร์เราเหยียบเกียร์เดินหน้าปั๊บ เนี่ยคันเกียร์มันก็จะไปอย่างนี้ครับเหยียบไปหน้าอย่างนี้ปั๊บนะครับ แล้วก็สปริงมันจะพากลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเวลาเราใช้เท้างัดเกียร์นะครับงัดเกียร์กลับหลังมันก็จะไปอย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็สปริงก็จะกลับไปพาไปกลับไปที่เดิมอย่างนี้ครับ ร่องนี้เป็นตัวกำหนดนะครับระยะ ของการเหยียบเกียร์แล้วก็งัดเกียร์ขึ้นนะครับ มันมีระยะแค่นี้นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ใส่เกียร์เนี่ยนะครับแกนเดือยมันก็จะอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางตรงนี้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วพอเราใส่เกียร์ปั๊บ ไปด้านหน้านะครับมันก็จะไปอย่างนี้นะครับแกนก็จะมาชนอยู่ตรงขอบด้านนี้นะครับ แล้วเวลาเรางัดเกียร์กลับหลังอย่างนี้นะครับ งัดเกียร์กลับหลังปุ๊บนะแกนก็จะมาชนอยู่ตรงขอบฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือระยะที่มันสามารถกดได้กดหน้าและกดหลังนะครับ ไอระยะนี้นะครับเรายังสามารถเหยียบได้อยู่ ตอนที่เกียร์ใส่ไม่เข้าเนี่ยระยะนี้ยังทำงานเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าไอ้ที่เสียไปนะครับที่ผิดตำแหน่งไปก็คือตัวนี้ตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ครับตัวปากที่อ้าอยู่เนี่ยครับนะครับ มันอ้าจนทางนะครับเพิ่งสังเกตดูเห็นไหมครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ จริงแล้วมันต้อง หุบเข้าไปด้านในอีกหน่อยนึงแล้วก็ตัวนี้เยินมากกว่าเห็นไหมครับตัวนี้นี่ มันต้องหุบเข้ามาอีกนะครับ ในขณะที่ เราเหยียบเกียร์ไปเนี่ยนะครับร่องนี้มันก็สุดแล้วนะครับชนแกนและแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นในรูปแบบที่ปกติเนี่ยนะครับตัวนี้ก็จะไปดันนะครับ ดันลูกเบี้ยวเกียร์ดันดาวเกียร์นะครับ เสาตรงดาวเกียร์เนี่ย ให้ไปตำแหน่งเปลี่ยนเกียร์พอดี1เกียร์นะครับ มันจะอยู่ตรงนั้นพอดี แต่พอ ไอ้ตัวนี้มันบิดแล้วก็เบี้ยวเนี่ยนะครับ ระยะล็อกที่มันล็อกไว้เราเหยียบเกียร์ไปเดินหน้าเนี่ยระยะล็อกมันถึงแล้ว ถ้าตามปกติเนี่ยตัวนี้มันก็จะต้อง เคลียร์ดาวเกียร์ให้หมุนไปครบ1เกียร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าคราวนี้อันนี้ไปถึงแล้วแต่อันนี้ยังไม่ถึงนะครับอันนี้เพราะมันทางออกไงมันไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับตำแหน่งเดิมมันก็คืออยู่ตรงนี้นะครับแต่นี่มันทางมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับไอ้ตัวนี้หมุนไปจนเจอจุดกำหนดแล้วว่าพอได้แค่นี้แต่ตัวนี้มันยังไม่ถึงมันเลยไม่สามารถพาไอ้ลูกเบี้ยวเกียร์เนี่ยนะครับให้หมุนไปครบรอบของการเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับไม่ว่าทั้งเกียร์ใส่เกียร์ไปข้างหน้าแล้วก็หรือว่าใส่เกียร์มาข้างหลังนะครับไม่สามารถใส่ได้นะครับแล้วคราวนี้นะครับ จริงแล้วผมเนี่ยนะครับผมเนี่ยครับช่างเดช ทุกอย่างซ่อมได้เนี่ยนะครับผมเป็นช่างอยู่ที่ศูนย์บริการ Honda นะครับแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับทำมานานแล้วด้วยนะครับผมสามารถเคลม นะครับเคลมได้นะครับ แต่ว่าอันนี้วันนี้สาเหตุที่ มันเสียเนี่ยนะครับ ที่มันเกิดอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับ ก็คือ ผมขับรถลงจากเขาจากเนินชันนะครับแล้วก็น่าจะนะครับผมก็ไม่รู้ตัวนะครับตอนนั้น น่าจะคันเกียร์นี่แหละนะครับไปกระแทกกับก้อนดินหรือก้อนหินสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าทางที่ผมลงเนี่ยมันชันมาก ไปกระแทกโดยที่ผมไม่รู้ตัวนะครับพอลงมาถึงตีนเขาปั๊บตีนเนินปั๊บ ก็ผมไม่สามารถใส่เกียร์เดินหน้าหรือถอยหลังได้แล้วนะครับมันใส่ไม่ได้แล้ว เหยียบกดและกดและเหยียบระยะงัดเนี่ยยังเหมือนเดิมแต่ว่าเกียร์มันไม่เข้าเพราะว่าตัวนี้มัน เยินออกนะครับมันทางออกแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยจะมาแก้นะครับแก้ไขตัวนี้ตัวแผ่นเหล็กตัวนี้นะครับด้วยตัวเองนะครับจะดัดเข้ามานะครับ แล้วไปขี่วันหลังเนี่ยผมก็จะจำไว้ว่า ให้ระวังคันเกียร์นะครับ จากปกติเนี่ยเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผมว่ามันก็น่าจะใช้ได้อยู่ครับแต่ถ้าเกิดมันทำกลับไปแล้วเนี่ยมันใช้ไม่ได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะครับหรือว่าถ้าเกิดมันทำไปแล้วมันใช้ได้ดีเนี่ยผมก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกรอบนึงนะครับ วันนี้ผมเดี๋ยวผมขอตัวนะครับไปแก้ไขนะครับตัวขาเกียร์ตัวนี้ก่อนนะครับให้กลับมาในตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวมาประกอบในฝาคลัตช์นะครับแล้วเดี๋ยวมาชมกันในคลิปต่อไปว่าผมจะสามารถเข้าเกียร์นะครับใช้เกียร์ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับดูในคลิปต่อไปนะครับ ที่3นะครับเดี๋ยวจะประกอบแล้วนะครับคลิปนี้นี่นะครับคือเมื่อกี้ผมถอดไอ้แกนเกียร์แล้วก็ตัว ขาเขี่ยเกียร์ตัวนี้ครับมาซ่อมแล้วนะครับผม มาดัดแล้ว ยอมรับเลยว่าเมื่อกี้มันหักครับดัดแล้วมันหักแล้วอันนี้ผมก็เลยเอาไอ้เศษที่มันหักเนี่ยไปเชื่อมนะครับเชื่อมต่อแล้วก็ ตกแต่งด้วยลูกหมูหินเจียนิดหน่อยนะครับตอนนี้มันก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับกับของเดิมนะครับผมลองใส่ไปดูเมื่อกี้นะครับก็สามารถนะครับเข้าเกียร์ได้นะครับเข้าเกียร์ได้เดินเข้าเกียร์เดินหน้าได้เขาเรียกว่าเข้าเกียร์ โดยการงัดเกียร์กับหลังได้นะครับ <coughs> เป็นปกติแล้วนะครับ เพราะมันผมเชื่อมแต่งครับยอมรับมันเชื่อมแต่งเมื่อกี้มันหักนะครับแต่ว่าไอ้ความสำคัญมันนะแล้วก็ประเด็นมันที่มันเข้าเกียร์เนี่ยครับ มันก็แค่ตรงปากสองปากแค่นั้นเองนะครับให้อยู่ในระยะของมันนะครับ มันให้มันไป match กับไอ้ระยะที่เป็นช่องนะครับไว้เสียบสลัก เพื่อกันระยะตัวนั้นนะครับมัน match กันนะครับระยะมันเท่ากันมันก็สามารถใส่เกียร์ได้นะครับ <coughs> นะครับ เดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดดัดไม่ได้หรือว่ายังไงเนี่ยก็สามารถสั่งนะครับสั่งแกนเกียร์ใหม่นะครับมาได้ มาเปลี่ยนนะครับแล้วก็มันก็จะหายนะครับ ถ้าเกิดใครเกิดมีอาการอย่างนี้นะครับก็คือขี่ไปแล้วนะครับรถเกิดการกระแทกหรือว่า เราจะใส่เกียร์เองก็ตามนะครับถ้าเกิดใส่เหยียบเกียร์แรงเกินไปเนี่ยนะครับมันจะทำให้ปากตัวนั้นนะครับที่ผมให้มองเมื่อกี้เนี่ยเรียกว่าขาก้ามปูหรือว่าขาเกียร์นะครับมันทางกว้างกว่าเดิมเนี่ยครับระยะมันเลยไม่ไป match กับ ไอช่องที่เขาทำไว้นะครับ เข้าเหยียดสุดแล้วก็งัดสุดนะครับ มันเลยใส่เกียร์ไม่เข้านะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับไปแก้ไขกันได้ถ้าเกิดแก้ไขไม่ได้ก็สั่งแกนเกียร์ตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะประกอบฝาคลัตช์เข้ากลับแล้วนะครับเพราะว่าอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ผมก็ได้เจอเป็นประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองนะครับก็คืออาการ เกียร์ไม่เข้านะครับเกียร์แข็งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากแก้ก็ไปแก้โดยวิธีนี้ได้นะครับ งานคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ในเพจของผมด้วยนะครับนานๆผมจะออกมา ทำคอนเทนต์แล้วก็ออกมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างครับนะครับวันนี้ว่างก็เลย แล้วก็รถมันมีปัญหาด้วยอยากให้เพื่อนๆได้รู้ปัญหานะครับ แล้วก็รู้วิธีการแก้ไขนะครับ พร้อมๆกันเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ